นะครับในวันนี้ซึ่งเราได้สูญเสีย บุคคลสำคัญของแผ่นดินไปวันนี้เราได้เห็นแล้วว่าทุกๆปีทุกๆครั้งทุกๆกิจกรรมยังเห็นคนที่ออกมาขับเคลื่อนยังเห็นกลุ่มจักรยานหรือกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็น เยาวชนนะครับเป็นกลุ่มนักธุรกิจกลุ่มนักการเมือง กลุ่มจักรยานหรือว่ากลุ่มต่างๆในจังหวัด
ในช่วงเช้านะครับ
ทั่วประเทศไทยวันนี้ได้ทำกิจกรรมนะครับน้อมรำลึกในพระมหากรุณาคุณนะครับ
ก่อนที่จะ มีการเคลื่อนขบวนไปยัง
ซึ่งวันนี้เครือข่ายจักรยาน
เขตถ้ำล่าสัตว์ป่าบางพระนะครับ
ภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรีนะครับ
เราก็มารวมตัวกันที่นี่
ได้ รวมตัวกัน
หกนาฬิกา สามสิบนาทีเราก็จะ
ลาน ปูนนะครับอ่างเก็บน้ำบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัด
เคลื่อนขบวน ปั่นไปยังโป่งดินดำแล้วก็
ชลบุรีโดยการนำของ ท่านประธานบุญพลานะครับชัยรัตน์โตชัยภูมินะครับแล้วก็ ขอบคุณพี่บีนะครับวันนี้ขอบคุณพี่บีที่ เป็นคนสร้างสื่อสื่อสร้างสรรค์นะครับทำให้สังคมสังคมอยู่อย่างมีความสุขนะครับกิจกรรมทุกๆกิจกรรมต้องมีการออกสื่อนะครับ ให้พี่น้องประชาชนหรือว่า
ขอบคุณพี่หนุ่ยมากๆนะครับ
ให้เห็นว่าวันนี้เรามาด้วยใจ
นะครับเดินทางไกลมาจากกบินทร์บุรี
เราจะปั่นไปด้วยกัน
เพื่อมาร่วมประกอบพิธี
และก็จะทำทุกวันให้ดีที่สุดวันนี้ขอบ
ในเช้าวันนี้นะครับด้วยกัน น้อมรำลึกถึงพ่อด้วยกัน
คุณครับอาจารย์